ไม่ต้องไปทานที่ร้านอาหารก็ทำเมนูนี้เองได้ง่ายๆที่บ้าน เมนูปูผัดพริกไทยดำจานโตๆ วันนี้มิ้นจะใช้เป็นปูทะเลค่ะ แกะกระดองออกแล้วทำความสะอาดให้เรียบร้อย เสร็จแล้วนำมาสับแบ่งให้เป็นชิ้นพอคำอย่าลืมทุบก้ามปูด้วยนะคะ ตั้งกระทะเติมน้ำมันลงไปนำก้ามปูลงไปทอด เราจะทอดแค่พอสุกนะคะ หลังจากนั้นตามด้วยตัวปู ทอดแค่พอสุกเช่นกันค่ะ เพราะเดี๋ยวเราจะนำไปผัดอีก ถ้าทอดนานไปเนี่ยเนื้อปูของเราก็จะแข็งได้ค่ะ เครื่องทุกอย่างมินก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ตั้งกระทะใช้กระทะใบเดิมนะคะ ใส่น้ำมันลงไปตามด้วยกระเทียมสับผัดให้หอมเลยค่ะ และตามด้วยพริกสองสีเป็นพริกหวานนะคะ หอมใหญ่และพริกไทยอ่อน ผัดให้หอมและสุกใสเลยค่ะ ตามด้วยเห็ดฟาง ผัดทุกอย่างให้เข้ากันและพอสุกค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะปรุงรสด้วยพริกไทยดำซอสหอยนางรม น้ำตาล และซอสปรุงรสตามด้วยน้ำเปล่าค่ะ พริกไทยดำนะคะ มินแนะนำให้บดเองใหม่ๆ จะได้ความหอมและความเผ็ดมากกว่าค่ะ ผัดทุกอย่างให้เข้ากันดีตามด้วยเหล้าจีนเพิ่มความหอม ผัดให้เข้ากันชิมรสได้เลยตามชอบ ผัดจนน้ำซอสเริ่มข้นนะคะ ตามด้วยปูทะเลที่เราทอดไว้ ทุกขั้นตอนในการผัดนะคะ มินจะใช้ไฟแรงเท่านั้น และครัวไทยไฟแรงอย่างเราต้องเตาแก๊ส Lucky Flame เท่านั้นค่ะ ผัดตัวซอสพริกไทยดำให้เข้ากับเนื้อปู หลังจากนั้นใส่ต้นหอมลงไป ผัดให้เข้ากันอีกสักเล็กน้อยค่ะ แค่นี้เราก็จะได้เมนูปูผัดพริกไทยดำที่ออกมาสีสวยงามและน่าทานค่ะ หอมพริกไทยและเข้มข้นจากซอสแบบสุดๆ ใครที่ชอบทานเมนูปูห้ามพลาดเมนูนี้เลยค่ะ